สวัสดีค่ะ มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะคะ SUV นะคะ ราคาไม่แพงผ่อนไม่ถึงหมื่นนะคะ เป็น Chevrolet TrailBlazer นะคะ คันนี้เป็นChevrolet TrailBlazer ตัว 2.8 LTZ นะคะ เป็นขับ 2 นะคะ ใครหาขับ 2 อยู่ คันนี้เป็นขับ 2 นะคะ คันนี้เป็นรถบ้านนะคะ มือเดียวนะคะ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันนะคะ รถบ้านมือเดียว สีเดิมทั้งคันนะคะ มีชุดแต่ง นะคะ ล้อเดิม แม็กเดิมนะคะ มีชุดแต่ง มีบันได มีซุ้มล้อนะคะ ภายในจะมีแต่งเป็นลายคับล่านะคะ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันนะคะ สีน้ำตาลนะคะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ เดี๋ยวพาชมภายในนะคะ ภายในสีเบจนะคะ มีแต่งแคปล่าสวยนะคะ ภายในสะอาดมากนะคะ รถลูกค้าดูแลดีมาก พวงมาลัยฟังติฟังก์ชันนะคะ เกียร์ออโต้ แอร์ดิจิตอลนะคะ ไมล์อยู่ที่แสนนิดๆเองนะคะ ไมล์น้อยมาก รถสวยนะคะ ภายในสวย ภายในสะอาด ภายในสะอาดมาก ใครสนใจลองแวะมาดูนะคะ คันนี้ยังขายราคาเดิมนะคะ 468,000 บาท มีกล้องหลัง ภายในกว้างนะคะ เบาะแถว 3 พับได้ แถว 2 พับได้ ปรับนอนได้นะคะ นี่แต่งแคปล่านะคะ สวย ลองแวะมาชมรถจริงได้นะคะ รถอยู่ที่อำเภอเมืองชลบุรี สันติรถบ้านนะคะ ใครมาไม่ถูกโทรสอบถามเส้นทางได้นะคะ 0874655665 นะคะ หรือ search แผนที่ใน Google Map มาได้นะคะที่ สันติรถบ้านชลบุรีนะคะ